สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับจิตวิญญาณการต่อสู้ของขินหนานของเรา วันนี้ผมจะมาอ่านในตอนที่ สามร้อยสามสิบเอ็ด ถึง สามร้อยสามสิบสอง นะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยเฮ้อพวกที่คอยรังแกแต่คนที่อ่อนแอพอเจอคนที่แข็งแกร่งหน่อยก็รีบเผ่นเลยนะ ต้วนฉิงมาที่หอการบ่มเพาะเดี๋ยวนี้ณหอการบ่มเพาะ ข้ามาแล้วไม่ทราบว่าท่านหัวหน้ากองพันมีธุระอะไรถึงได้เรียกข้ามาที่นี่ข้าคือโจปี้หัวและเจ้าจะเรียกข้าว่าหัวหน้าโจก็ได้ ต้วนฉิงเจ้าคือชินหนานใช่หรือไม่ เออ อย่าเพิ่งตกใจไปเมื่อหลายร้อยปีมานี้ชายชราผู้หนึ่งได้มาหาข้าเขามีนามว่าชินหลงและบอกข้าว่าเจ้าจะมาเติมเต็มความปรารถนาของข้าได้ดูเหมือนว่าจิตวิญญาณของเจ้าหนุ่มนี่อยู่เพียงระดับพิภพขั้นที่หกเท่านั้นเขาจะสามารถฟื้นคืนชีพหงเพลิงปีกโลหิตได้จริงๆอย่างนั้นหรือหัวหน้าโจตอนนี้ท่านรู้แล้วว่าข้าเป็นใครตอนนี้ข้าอยากจะไปที่เขตล่างเพื่อสำรวจดูว่าครอบครัวของข้ายังปลอดภัยดีไหมเพราะตอนนี้ทั้งสี่กลุ่มใหญ่กำลังพยายามที่จะตามล่าตัวข้าจึงทำทุกวิถีทางเพื่อจะได้ตัวข้าไป อาณาจักรเขตล่างนั้นมีวิหารชะตากรรมปกป้องอยู่ในตอนนี้คนจากเขตบนไม่สามารถเข้าไปยังเขตล่างได้โดยไม่ได้รับอนุญาต งั้นก็ควรที่จะอยู่ที่นี่ก่อนสินะข้าต้องแข็งแกร่งขึ้นอย่างเดียวสินะเพื่อที่จะกำจัดสี่กลุ่มใหญ่ให้สิ้นซาก หืม เจ้ากำลังคิดที่จะกำจัดสี่กลุ่มใหญ่ในตอนนี้สินะข้าขอแนะนำให้เจ้าเลิกความคิดนั้นไปก่อนในตอนนี้เพราะทวีปตะวันออกนั้นน่ากลัวมากกว่าที่เจ้าคิดเจ้ารู้หรือเปล่าว่าข้อจำกัดของจิตวิญญาณการต่อสู้นั้นคืออะไรจิตวิญญาณการต่อสู้ระดับปฐพีขั้นที่สี่จะสามารถก้าวเข้าสู่ขอบเขตปราดยุทธได้แต่มีเพียงจิตวิญญาณการต่อสู้ระดับปฐพีขั้นที่แปดเท่านั้นที่จะสามารถก้าวผ่านขอบเขตปราดยุทธไปได้และเข้าสู่ครึ่งก้าวสู่ขอบเขตบรรพชนยุทธกล่าวอีกอย่างหนึ่งก็คือต่อให้เจ้าพยายามมากเพียงเพียงไหนเจ้าก็ไม่สามารถเข้าสู่ครึ่งก้าวสู่ขอบเขตบรรพชนยุทธได้หรอกนะแล้วนับประสาอะไรกับการกำจัดสี่กลุ่มใหญ่มันเป็นไปแทบไม่ได้เลยข้าจะไม่บอกเรื่องนี้กับสี่กลุ่มใหญ่หากว่าเจ้าสามารถช่วยข้าได้แล้วนะแต่ถ้าเกิดสามเดือนหลังจากนี้เจ้าไม่สามารถทำตามที่ข้าปรารถนาได้ข้าจะส่งเจ้าให้กับสี่กลุ่มใหญ่ในทันทีถ้าเกิดว่าท่านชินหลงบอกว่าข้าทำได้ข้าก็จะทำให้ได้ ถ้าอย่างนั้นเจ้าก็ตรงตั้งใจและอย่าทำให้ข้าผิดหวังล่ะต้วนฉิงทำไมหัวหน้าโจถึงเรียกเจ้าไปข้างในหรือ มันก็ไม่มีเรื่องอันใดนี่ นี่เขาพูดจริงอย่างนั้นหรือ เอาละในเมื่อพวกเจ้าก็ได้มารวมกันแล้วข้าจะขอประกาศการฝึกพิเศษของกองพันรุ่นที่ เก้าสิบเก้า เริ่มขึ้นแล้วหัวหน้าทีมจงนำทีมของตัวเองไปที่หอทักษะและเลือกมาคนละหนึ่งทักษะจงจำไว้ว่าพวกเจ้ามีโอกาสเพียงแค่ครั้งเดียว ได้เลยขอรับผู้อาวุโสหวัง ทักษะการต่อสู้ของทั้งสามกองพันได้รับการแต่งตั้งจากสัตว์เทพทั้งสามบางคนได้อักขระโบราณและทักษะการต่อสู้นั้นจำเป็นอย่างมากบางทีถ้าเจ้าโชคดีอาจจะได้ทักษะวิชายุทธโบราณก็ได้นะ ทักษะโบราณอย่างนั้นหรือ ต้วนฉิงสำหรับทักษะนั้นแบ่งออกเป็นทักษะผู้เริ่มต้นชั้นกลางชั้นสูงและขั้นสูงสุดและมีอีกหนึ่งกลุ่มที่สูงกว่านั้นคือทักษะการต่อสู้โบราณ อ๋อข้าเข้าใจแล้วณหอทักษะ อย่างที่พวกเจ้าเห็นม้วนคัมภีร์เรืองแสงเหล่านี้คือทักษะการต่อสู้แต่อย่างไรก็ตามม้วนคัมภีร์ทั้งเจ็ดหมื่นม้วนอยู่นี้มีเพียง หนึ่งพัน ม้วนเท่านั้นที่เป็นของจริงและมีเพียงแปดสิบม้วนเท่านั้นที่เป็นม้วนคัมภีร์ทักษะโบราณทุกคนมีโอกาสเพียงครั้งเดียวเท่านั้นไม่ว่าเจ้าจะจับได้คัมภีร์ในแบบไหนพวกเจ้าก็ต้องฝึกในคัมภีร์แบบนั้นพวกเจ้ามีเวลาเพียงแค่หนึ่งก้านธูปเพราะฉะนั้นเริ่มได้ดูเหมือนว่าในพวกเราไม่มีใครฝึกทักษะดวงตาเลยพวกเราคงไม่ได้ทักษะดีๆแล้วลูกทีมของข้าข้าจะใช้ทักษะดวงตาของข้าเลือกคัมภีร์ให้พวกเจ้าเองโชคดีจริงๆเลยที่มีพี่มู่เป็นหัวหน้าทีม ขอบใจหลายๆถ้าหากพวกเจ้าไม่ว่าอะไรข้าจะเป็นคนเอาทักษะมาให้พวกเจ้าเองพวกเจ้าว่ายังไงล่ะพวกเจ้าจะมัวรออะไรอยู่หัวหน้าต้วนฉิงของพวกเจ้ากำลังช่วยพวกเจ้าอยู่นะ ถ้าอย่างนั้นพวกเราสามคนต้องให้ท่านช่วยแล้วล่ะ ได้เลย ต้วนฉิงข้าขอแนะนำว่าสิ่งที่เจ้าจับอยู่นั้นมันว่างเปล่านะว่างเปล่าหรือไม่เจ้าจะเตือนข้าทำไมกัน เจ้านี่มันอวดดีจริงๆเลยนะ ได้แล้ว ธูปยังหมดไปไม่ถึงหนึ่งในห้าเลยแต่เขาก็ได้คัมภีร์มาครบแล้วนี่เขากำลังคิดอะไรอยู่นะ หัวหน้าต้นฉิงช่างน่าประทับใจจริงๆที่เจ้าสามารถเลือกได้เพียงแค่คัมภีร์ที่ว่างเปล่าทั้งหมดแต่ข้ากลับเลือกได้ตั้งแปดทักษะและยังมีอีกสองทักษะที่เป็นทักษะโบราณแล้วเจ้าจะเอาอะไรมาสู้กับข้าล่ะทีนี้ เจ้ารู้ดีจริงๆเลยรู้ทุกอย่างเชียวนะ นี่ทักษะโบราณทั้งสามนี้ถือเป็นค่าตอบแทนที่พวกเจ้ามาอยู่ทีมของข้านี่มันเป็นไปได้ยังไงเขาเลือกทักษะโบราณได้ทั้งสี่ชิ้นเลยหรือนี่มันทักษะกายโลหิตที่ข้าต้องการนี่เป็นไปได้ยังไงหรือ เพลงกระบี่หงเพลิงนี้ก็เหมาะกับข้าด้วยทักษะก้าวหงนี้ก็เหมาะกับข้าเสียจริงๆหัวหน้าต้นฉิงพวกเราขอบคุณท่านจริงๆ ไม่เห็นต้องขอบคุณข้าหรอกพวกเจ้ารีบฝึกทักษะเถอะเวลาได้เริ่มขึ้นแล้ว ขอรับหัวหน้า ถ้าพวกเราอยู่ในทีมที่หนึ่งพวกเราก็จะได้ทักษะโบราณด้วยสินะนี่พวกเจ้ามัวรออะไรอยู่รีบมาเอาทักษะแล้วไปฝึกได้แล้ว ครับ ณกองกำลังหงเพลิงข้าหวังว่าทักษะโบราณนี้จะไม่ทำให้ข้าผิดหวังนะ ทักษะหงเพลิงทลายสวรรค์ข้ามีเปลวเพลิงฟีนิกซ์อยู่ถ้าเอามาใช้รวมกันต้องอันตรายมากแน่ๆ อืม ต้วนฉิงนี่เจ้าเป็นใครกันแน่นะต่อให้เจ้าเป็นชินหนานก็ช่างเถอะถ้าเจ้าสามารถนำความรุ่งโรจน์มาสู่กองกำลังหงเพลิงของพวกเราได้แค่นั้นก็พอแล้วมั้งผู้อาวุโสหวังข้ามีคำถามที่อยากจะถามท่านนะ เอ๋นี่เจ้าฝึกทักษะการต่อสู้โบราณเสร็จแล้วอย่างนั้นหรอใช่แล้วข้าฝึกเสร็จสำหรับพื้นฐานของมันเท่านั้นท่านผู้อาวุโสมีวิธีใดที่จะสามารถหาศิลาแรกเริ่มได้หรือไม่ เจ้าต้องเข้าไปยังเทือกเขามีสัตว์อสูรหลายตัวอยู่ในนั้นถ้าเจ้าสามารถสังหารอสูรขอบเขตทรราชขั้นสูงสุดได้เจ้าจะได้รับหนึ่งร้อยศิลาแรกเริ่มเป็นการตอบแทน ได้เลยถ้างั้นข้าจะไปตามล่าสัตว์อสูรเลย เด็กคนนี้เขาสามารถเรียนรู้ทักษะโบราณได้ภายในหนึ่งชั่วโมงแม้แต่อัจฉริยะที่มีจิตวิญญาณก่อนต่อสู้ระดับปฐพีขั้นที่เจ็ดก็ยังต้องเรียนรู้ถึงห้าวันเลย เทือกเขาของกองกำลังหงเพลิง ยา หงเพลิงทลายสวรรค์ ทักษะหงเพลิงทลายสวรรค์นั้นแบ่งออกเป็นสามระดับ หนึ่ง วิหกเพลิงโหยหวน สอง ระบำวิหกเพลิง สาม อัศนีสวรรค์ ตอนนี้ข้าก็สามารถทำได้ทั้งสามระดับแล้ว ถ้าข้าสามารถนำหงเพลิงทลายสวรรค์มาประสานเข้ากับฟีนิกซ์ผานเปลวเพลิงแล้วก็ถ้าข้าประสานพวกมันเข้าด้วยกันแล้วมาประสานเข้ากับการโจมตีเพียงครั้งเดียวพลังของมันจะรุนแรงเท่าไหร่กันนะ คาดไม่ถึงเลยว่ามันจะทรงพลังมากขนาดนี้ เอ๊ะ หมดเวลาแล้วสมาชิกทุกคนต้องกลับมาที่กองกำลังหงเพลิงเดี๋ยวนี้ซะผู้อาวุโสหวังหรือการแข่งขันกันนั้นสามารถทำได้ทุกอย่างยกเว้นการฆ่าและทำให้อีกฝ่ายพิการหยดเลือดหงเพลิงและทักษะหงเพลิงคืนชีพจะต้องช่วยข้าได้มากๆแน่ๆการแข่งขันครั้งนี้เราจะต้องชนะ เอาละตามข้ามา มีแท่นหินอยู่ตรงกลางป่าและจะมีกล่องใบหนึ่งวางอยู่ตรงนั้นทีมหนึ่งและทีมสองแยกกันซ้ายขวาและทีมใดที่ได้รับกล่องนั้นมาจะถือว่าเป็นผู้ชนะ เอาละเริ่มได้ เราใช้เวลาแค่หนึ่งก้านธูปก็ไปถึงกลางป่าแต่จำนวนคนของเรานี่สิหัวหน้านี่พวกเราควรทำอย่างไรดี ถ้าเกิดว่าพวกเจ้าไว้ใจข้าพวกเจ้าก็ตามข้ามา ได้เลย โอ้โหนี่พวกเจ้ามาเร็วมากเลยนะ อย่ามาพูดมากให้เสียเวลาในเมื่อข้ายังยืนอยู่ตรงนี้ถ้าเกิดว่าพวกเจ้าจะเอากล่องนั้นไปก็ฝันไปเถอะแช่แข็งพันลี้ หมัดหงเพลิง ข้าจะหยุดมันเอาไว้ พวกเจ้ารีบไปเอากล่องมาเร็วเข้า ได้เลย ต้วนฉิง นี่เจ้าคิดจะต่อสู้หนึ่งต่อแปดอย่างนั้นหรือ รับนี่ไปซะ ฟุบ อ้า พวกเราโจมตีไปพร้อมกันเลย แล้วพวกเจ้าก็จะแพ้ไปพร้อมกันด้วย อืม ไม่มีใครคิดที่จะต่อสู้กับข้าแล้วงั้นหรือ ยันเคลื่อนย้าย เร็วเข้าใกล้ถึงแล้ว พวกเจ้าจะไม่มีใครได้กล่องไปทั้งนั้น เอ๊ะ อ้า มู่เขียนเย่ เจ้าอยากจะตายหรือ นี่เจ้าพวกนั้นไม่สามารถยื้อมันเอาไว้ได้เลยอย่างนั้นหรือ เจ้าบังคับให้ข้าต้องใช้เองนะ อย่าหาว่าข้าใจร้ายก็แล้วกัน ทักษะหงเพลิงคืนชีพจะต้องเป็นของข้า สำหรับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อ โปรดรับชมในตอนถัดไปเลยนะครับ